ดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็ <coughs> เดินทางมาแล้วครับ ถึงตอนนี้ 10 โมงครับ 10 โมงพี่น้องครับ เหลืออีกกิโลหนึ่งฮอดงานครับ วันนี้แสดงที่วัดบ้านปูนนะครับ วัดบ้านปูน ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดโคราชพี่น้องครับ โคราชบ้านเองครับ วันนี้ก็พี่ฮอดดี้ ทวีศักดิ์ครับ ขี่ไล่ๆ กันมาพี่น้องครับ วันนี้ 240 กว่าโลครับ ถือว่าไกลอยู่ครับ เดินทางไกลครับพี่น้องครับ พอลิงวิ่งจากร้อยเอ็ด สมเด็จ ศรีสมเด็จเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อวานนี้เนาะ เลิก 6 โมง ตอนนี้เพิ่งมาถึงครับ 4 โมง ถือว่าเดินทางหลายชั่วโมงอยู่พี่น้อง จักชั่วโมงละ ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งพี่น้องครับ นี่นะครับ นี่ก็คือผู้ร่วมเดินทางนะครับ ผู้ร่วมเดินทางของเรา สุดยอดมาก <laughs> ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางครับ น่ารักมากครับ นอนตั้งแต่ขึ้นรถจนถึงตอนนี้ครับ <laughs> เอาครับพี่น้องครับ วัดบ้าน เอ้ย บ้านปูน นี่บ้านปูนนี่เห็นบ่ เฮ้ย สุดยอดเลย ครับ เราก็มีลูกพี่เราพานำทางนะครับ พี่น้องครับ แดงนะครับ ไปเล่นอยู่ วันนี้น่านะครับ จากนี้ไปกรุงเทพฯ ก็สิบ่ 200 กว่าอยู่บ่นี่ เกือบ 300 โล มื้ออื่นครับ ตลาดสมาพร ตลาดสมาพรนะครับ บางพลีพี่น้องครับ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ นี่ครับ สถานที่จะทำการแสดงมื้อนี้ครับ อยู่ที่วัดนะครับ อยู่ที่วัด กำลังเดินทางไปตามพี่ฮอตดี้นี่แหละ เพราะว่าแกน่าจะเปิดจีไปดู อันนี้เราเปิดจีไปไหนเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาดิ เราเปิดไปวัด ทำไมพี่เขาไปทางนู้นล่ะ ไปนำเล่านะพี่น้องเอา วัดบ้านปูนหนองพิมาน นี่อยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับพี่น้องครับ อยู่เส้นก่อนที่จะเข้าตัวเมืองโคราชครับ อันนี้เฮาแล่นเส้นจะออกไปสระบุรี ทางเข้าโคราชเลยนะครับ โอ้ ร้านหมูกระทะอลังการ อ้าว เพิ่นพาเลี้ยวแล้วพี่น้อง อ้าว นี่ มันเป็นยังไงเนี่ย มันมีแต่หมู่บ้านเนี่ย เลี้ยวนำเพิ่นล่ะพี่น้องครับ พาไปนำก็ไปนำเพิ่นน่ะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องครับ ทางเข้า คือจั่งพี่น้องเห็นนี่แหละครับ เฮาก็คิดคำนวณไปเนาะ เฮารถน้อยมันก็พาเฮาไปอ้อมหน้าอ้อมหลัง อ้าว อ้าย เจ้าพาข่อยมาจั่งใดนี่ จบ โอ้ยเนาะ อุ้ย อ้าย เจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้ โอ้ย เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้ ไอ้ฮอดดีพาข่อยมาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เมื่อยเด้ ต้องถอยหลังครับพี่น้องครับ ตายแล้วคลิปข่อย มีหยังบ่บัด หาวัด หาวัดพี่น้อง หาวัด ต้องอยู่นี่แหละ มาฮอดแล้วครับ นี่ไป เป็นงานกฐินสามัคคี เอ้ย แม่นผ้าป่าสามัคคีสะดอกห้าเดือนนะ วัตถุประสงค์เพื่อสร้างทางคอนกรีตเต้ยซ่อนแจ้ง เอา ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่หลงทางมาแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย ขี่ไปนำลาวเสือเนาะ ก็ได้ว่ากัน ว้าว ตรงนี้นะครับ ถนนทางสร้างบุญพุทธยันตี 2,600 ปี เอา ฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ ป๊าด อลังการคักแท้ สุดยอดเลย สุดยอด หม่องแสดงหมอลำอยู่ไสครับ
อ๋อ หมอลำเนี่ย นู้น เดี๋ยวไปนี่ก็ได้ ขึ้นนี่ ขึ้นไปนู่นเลย
ครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว อย่าบอกเด้อเด็กน้อยเอ้ย ครับ โอ้ วัดเพิ่นสุดยอดเลยครับ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ งานที่ยิ่งใหญ่ สุดยอด เดี๋ยว มีหม่องอยู่เนาะมื้อนี้ นี่ครับวัด ว้าว อลังการมาก นี่ครับ อยู่ไสเนาะ หม่องเวทีนี่เนาะ คือสิบ่อยู่พี้ติ วันนี้ไม่มีที่จอดรถนะครับ ในวัด จบชีวิตครับท่าน นะครับ หม่องนี้บ่หมอลำเล่น ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ หมอลำเราก็มาเล่นอยู่เดือนนี่แหละพี่น้องครับ คิดว่าเด้ เพิ่นซี้มาทางพี้เนาะ แม่นอีหลีครับ ป๊าด หม่องพญานาคคืองาม สวยมาก ดู พญานาคสวยมากครับ ว้าว สีสันพร้อม นี่ ว้าว สีอลังการนะทุกคน นี่ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ ช่องบาสลำเพลิน Official พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ เอาเดี๋ยว โอ้ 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 ตกใจ ตกใจ จั่งใดล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด คือเป็นจั่งซี้ ฮอดแล้วล่ะ